สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 678 แล้วนะครับมีพระสวยๆ26 รายการมานำเสนอนะครับพร้อมรายการหนึ่งของสะสมเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลยแอดไลน์เบอร์โทรนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับรายชื่อหมูนะครับบ้านมุงพระเครื่องรายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOIN 2นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่1ของ EP ที่678นะครับผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4เป็นต้นไปนะครับเริ่มรายการที่1นะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็ เก่าดีนะครับเก่าดีนะครับนี่ จะมีคราบอะไรติดนะครับมีกระเทาะด้านมุมนิดนึงนะครับนี่เป็นรายการที่1นะครับ ขยายขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจัดนะครับพระนี้นะครับ จัดแต่พระมีกระเทาะนะครับมีกระเทาะบนกระเทาะล่างกระเทาะข้างเยอะไปหมดเลยนะครับนี่ กระเทาะ 3-4 จุดนะครับแต่เนื้อหาดีนะครับ เนื้อหาปึ๊กปักมากเลยนะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ก็เนื้อจัดจ้านดีนะครับเนื้อออกขาวอมเหลืองนะครับ มีน้ำหนักนะครับครั้งนี้มีน้ำหนักนะครับมีผงพุทธคุณนะครับมีมวลสารนะครับเป็นรายการที่3รายการที่4เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับแต่ว่าองค์จะโตขึ้นมานิดนึงแต่ผมดูจาก พิมพ์ทรงคล้ายๆเป็นพิมพ์ปกโพนะครับมีลงรักลงชาติลงทองบางๆนะครับองค์จะเขื่องนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ อาจจะเป็นสายหลวงปู่หินหลวงปู่นาคได้นะครับบอกเป็นไกด์ไลน์นะครับผิดถูกขออภัยนะครับรายการที่4รายการที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงก็ เหลืองอมเขียวนะครับตะไบก้นนะครับ สวยงามนะครับเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่6เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญปั๊มหลวงพ่อเกษมนะครับ ต่อโค้ดข้างๆนี่นะครับเป็นเหรียญค่อนข้างสวยนะครับเป็นเหรียญค่อนข้างสวยมากเลยนะครับนี่ แต่นี้ออกที่ไหนนะเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นปี อ๋อนี่เป็นปี59นะครับ อ๋อท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับ เป็นเหรียญท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับสร้างนะครับแต่เป็นรูปพ่อเกษมนะครับท่านเจ้าคุณธงชัยปี59นะครับนี่ เป็นเหรียญสามนะนะครับ ศิษย์สร้างถวายนะครับท่านเจ้าคุณธงชัยเป็นคนสร้างนะครับแต่รูปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับรายการที่6รายการที่7เป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงก็อย่างนี้นะครับหลังยัน5นะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่8เป็นเหรียญเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ วัดคงคาคีรีเขตนะครับทองแดงลมดำนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางปี12นะครับนี่เป็นเหรียญภาคอีสานนะครับเป็นรายการที่8นะครับ เหรียญสวยๆนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับ เดิมดีนะครับแต่ว่าผ่านการใช้มานะครับรายการที่8รายการที่9เป็นพระปิดตานะครับเป็นออกเนื้อดินผสมใบลานนะครับผมดูว่าเป็นอย่างนั้นนะ เขียนว่าอะไรสมาโลสักอย่างนะครับนี่เขียนว่าอย่างนั้นนะครับสภาโลนะครับแต่ว่าแปลว่าอะไรไม่ทราบนะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ทรง ผมว่าเขาเป็นเอกลักษณ์ดีนะสวยงามนะครับ เป็นพระปิดตานะครับดินผสมใบลานนะครับรายการที่9รายการที่10เป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ทรงคล้ายวัดกิ่งแก้วนะครับแต่องค์นี้แปลกนะครับต้อๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆนะครับคล้าย วัดกิ่งแก้วเนี่ยพิมพ์ทรงคล้ายๆขุดศาสตร์แต่เหมือนกับว่า เขามีไม่ครบองค์นะครับเนี่ย กดมาไม่ครบองค์นะครับนี่ครับเป็นรายการที่10นะครับรายการที่11ก็เป็นพระสี่เหลี่ยมขนาดเล็กนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ นั่งบัวแบบนี้2ชั้นแบบนี้นะครับก็ต้องตีเป็นสายหลวงปู่สุขนะครับแต่จะออกวัดอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อชมพูนะครับ เป็นเนื้อชมพูนะครับเป็นเนื้อชมพูแบบนี้นะครับออกวัดกุดงงนะครับปี19นะครับ ออกวัดกุดงงชลบุรีนะครับหลังยัน5หลวงปู่ทิมเสกนะครับปิดตาแบบนี้นะครับรายการที่12รายการที่13เป็นผ้าขุนแผนลงทองขนาดเล็กนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงนี่เป็นดินกองเลยนะครับละเอียดยิบเลยนะครับเป็นรายการที่13นะครับนี่ ปิดทองนะครับรายการที่13รายการที่14เป็นพระคงนะครับพระคงเนื้อสะอาดนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อค่อนข้างสะอาดนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15ก็เป็นพระสกุลลำพูนนะครับ เป็นพระเลี่ยงนะครับ เป็นพระทางเหนือนะครับแต่เขามีขึ้นหลายกุนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นกุไหนนะครับเป็นรายการที่15นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ รายการที่16 เป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะจัดนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นรายการที่16นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับมีหน้าตาลำไรลำไรนะครับรายการที่16รายการที่17เป็นนางขนาดเล็กนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นนางอะไรนะครับจะตีว่าวังมัสสะหรือบ้านกล้วยนี้ผมไม่ทราบแน่นะครับอันนี้นะครับแต่เป็นนางขนาดเล็กนะครับเป็นรายการที่7ครับผม รายการที่8เป็นขนาดห้อยคอนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนั่งบัวสองชั้นเป็นเนื้อโลหะ กระไหลเงินนะครับ หล่อแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่18นะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง คมชัดลึกนะครับเป็นรายการที่18รายการที่19เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับนี่เป็นเนื้อว่านเลยนะครับแต่ออกที่ไหนไม่ทราบนะครับนี่ เป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับเป็นรายการที่19นะครับสังกติชัดๆเลยนะครับ กดได้คมชัดดีนะครับ แต่ก็ติดไม่ครบนะครับแต่ถือว่าลึกอยู่นะครับลึกอยู่คมอยู่นะครับรายการที่19รายการที่20เป็นพระศิวลีนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินเผานะครับเป็นศิวลีแบบนี้ส่วนใหญ่จะเจอองค์เล็กเขาเรียกกันเป็นพ่อกลวยนะครับแต่นี้องค์จะโตขึ้นมานิดนึงนะครับนี่นะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเลยนะครับเนี่ย เกือบ2นิ้วเลยนะครับขาดนิด นิดเดียวนะครับเป็นพระศิวลีเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินสองสีนะครับแดงออกดำนะครับ ศิวลีนะครับ2นิ้วนะครับรายการที่21เป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์โลหะนะครับเป็นหล่อทองเหลืองนะครับด้านล่างเขาเขียนแบบนี้เลยนะครับนี่ เขียนว่าหลวงพ่อจ้อยนะครับสิงห์หลวงพ่อจ้อยนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับทรงเครื่องแบบนี้เลยนะครับ สิงห์โลหะนะครับ ส่วนความยาวของสิงห์นะครับอยู่ที่1นิ้วนะครับหรือประมาณ3เซนนะครับ สวยๆเลยนะครับขนาดห้อยนะครับรายการที่21นะครับ รายการที่22ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อผงนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อผงขาวนะครับเนื้อหาค่อนข้างจะจัดจ้านดีนะครับนี่พิมพ์ทรงก็ สวยงามนะครับเป็นรายการที่22นะครับ รายการที่23เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้คล้ายๆผม คุ้นๆว่าเป็นพระลบพระอะไรสักอย่างนะครับเนื้อหาค่อนข้างจะจัดนะครับเป็นรายการที่23นะครับครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ24 25 26องค์ละ300ก็มีเก็บปลายทางนะครับเริ่มรายการ24นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นพระมเหสวนนะครับ เนื้อชินนะครับสองหน้านะครับเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับนี่ เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับพระมเหสวนนะครับรายการที่24รายการที่25เป็นพระสมเด็จนะครับองค์จะใหญ่นิดนึงนะครับเป็นเนื้อผง แต่ลงรักนะครับลงรักนะครับส่วนสูงของพระ สมเด็จองค์นี้นะครับนี่เลย อยู่ที่ประมาณ2นิ้วเลยนะครับส่วนสูงนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งเลยนะครับเป็นพระสมเด็จขนาดใหญ่นะครับกว้างนิ้วครึ่งสูง2นิ้วนะครับด้านหลังเป็นรูปเหมือนแบบนี้ แต่ว่า ผมเห็นรูปเหมือนแบบนี้แล้วเห็นยันน้ำเต้าข้างบนแบบนี้ก็พอจะเดาได้นะครับว่าเป็นท่านเจ้าคุณนอนะครับเป็นรายการที่25นะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับสูง2นิ้วกว้างนิ้วครึ่งนะครับหลงรักนะครับ รายการที่26เป็นพระเนื้อชินนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ เป็นพระร่วงยืนแบบนี้นะครับค่อนข้างบางเลี่ยมพลาสติกเก่าแบบนี้ ไม่ทราบว่าเป็นจังหวัดไหนกุไหนนะครับเป็นรายการที่26นะครับ ครบ26รายการนะครับ1ถึง23องค์ละ200 บาท24 25 26องค์ละ300 บาทนะครับส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับของสะสม เป็นรายการพิเศษขึ้นมาเป็นพัดนะครับ เป็นพัดเหมือนผมเคยได้มาแล้วก็เคยออกไปแล้วนี้ได้มาใหม่อีกแล้วนะ นี่นะครับเป็นพัดนะครับเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะเป็นมีเนียมนะครับแล้วก็กางได้แบบนี้เลยนะครับนี่ มีลายนะครับเป็นลาย มังกรกับเป็นลายอะไรสักอย่างนะครับไก่ฟ้าหรืออะไรสักอย่างหรือนกยูงก็ไม่ทราบนะครับ พัดอย่างนี้เลยนะครับนี่ เวลาเก็บก็อย่างนี้นะครับนี่ เป็นกระดาษนะครับตัวแต่ว่าตัวใบนี้เป็นกระดาษส่วนตัวที่ ติดนี้เป็นมีเนียมนะครับเป็นงานเก่านะครับ เป็นงานของสะสมนะครับเก็บมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับความยาวนะครับอยู่ที่5นิ้วนะครับนี่ความยาวที่ประมาณ5นิ้วนะครับอันนี้เป็นของเก่าสะสมนะครับ ผมเอาที่300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบนะครับ26รายการกันหนึ่งของสะสมช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันนะครับ ตี 4ไม่เกินตี 4:30ถึงตี 5นะครับถ้าเลทมาแต่ถ้าวันไหนไม่ได้ลงติดธุระ เรื่องลูกเรื่องอะไรก็จะแจ้งให้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ